สวัสดีตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ กะเช้าคนก็จะเยอะหน่อย นี่ก็กำลังต่อแถวเข้าเครื่องสแกนโลหะ พอเดินผ่านเครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็จะเอาของมาเก็บไว้ในล็อกเกอร์
You know I'm walking.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินออกไปล็อกเกอร์ด้านนอกเพื่อสแกนบัตรพนักงานออกนะคะ
You know I'm walking.
ตอนนี้เราก็ถึงล็อกเกอร์ด้านนอกแล้วนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ นี่ก็จะให้พี่รปภตรวจกระเป๋าก่อนออกจากโรงงานนะคะ พอตรวจเสร็จก็สแกนบัตรออกได้เลย เดินไปขึ้นรถกลับหอกัน ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถแล้ว เย้ ถึงห้องแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย